สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้นะครับ สดุดีบทที่หนึ่งข้อหกพระเจ้าทรงทราบ เพราะพระเจ้าทรงทราบทางของคนชอบธรรม แต่ทางของคนอธรรมจะพินาศไป ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์พูดกับเราเวลานี้ให้เรารู้สิ่งที่พระเจ้าทราบ และพระองค์ทรงรู้ล่วงหน้าไว้แล้ว เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนครับ วันนี้มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ข้อหกนะครับ พระคัมภีร์สดุดีบทที่หนึ่งนะครับ เป็นพระคัมภีร์ที่สั้นดีนะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่รู้จะอ่านอะไรนะครับ เราอยากจะอ่านจบบทหนึ่งให้ได้เร็วๆนะครับ สดุดีบทที่หนึ่งนะครับ มีแค่หกข้อเองนะครับ แล้วก็เราก็เริ่มต้นมาจากเรื่องของคนชอบธรรมและคนอธรรมใช่ไหมครับ เราก็ดูไล่กันมา และวันนี้พระเจ้าพูดกับเราสิ่งนี้ครับ พระเจ้าทรงทราบทางของคนชอบธรรม พระเจ้าทรงทราบครับ วันนี้เป็นไงครับ รู้สึกโล่งใจ พระเจ้ารู้แล้วครับ วันนี้พระเจ้ามอง พระเจ้ารู้ครับ คุณเป็นคนชอบธรรม หรือเป็นคนอธรรม พระเจ้าทรงทราบแล้ว ผมไม่ทราบ คนนั้นคนนี้ไม่ทราบ ใช่ไหมครับ พระเจ้าทรงทราบทางคนชอบธรรม แต่ทางคนอธรรมไหมครับ จะพินาศครับ โอ้โห น่ากลัวนะครับ ไม่อยากให้เราไปตกอยู่ในการเป็นคนอธรรมนะครับ ดังนั้นก็คือสิ่งที่เราดูกันมาหลายหลายวัน ห้าวันที่แล้วใช่ไหมครับ พยายามแสวงหาพระเจ้าเข้ามาอยู่ในหมวดที่จะได้รับพระกรุณาคุณของพระเจ้า ฉบับอมตะธรรมบอกอย่างนี้ครับว่า เพราะพระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงดูแลทางของคนชอบธรรม ทรงดูแลนะครับ ทรงทราบทรงดูแล แตกต่างกันเนาะ แต่ทางของคนชั่วจะพินาศ คนชั่วคนอธรรมเนี่ยพินาศแน่ๆแล้ว แต่ว่าอมตะธรรมขยายความว่าพระเจ้าทรงดูแลนะครับ เพราะว่าคนชอบธรรม อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ชอบธรรมจริงนะครับ พระเจ้าทรงดูแล พระเจ้าทรงประคบประงมให้เราไปถึงทางของคนชอบธรรมนะครับ ดู สองพันสิบเอ็ด นะครับ เพราะพระยาเวห์ทรงเฝ้ารักษานะครับ เฝ้ารักษาครับ อธิบายขึ้นมาอีกนิดนึง แปลว่าทรงทราบนะครับ ทรงทราบเนี่ยเขาขยายความขึ้นมานะครับ ว่าเป็นการเฝ้ารักษานะครับ ไม่ใช่แค่รู้เฉยๆไม่ทำอะไรนะครับ เฝ้ารักษาให้คนชอบธรรมเนี่ยไปถึงให้ได้ ดูแลใช่ครับ เมื่อกี้ใช้คำว่าอะไรในอมตะธรรม ใช้คำว่าทรงดูแลนะครับ อันนี้บอกว่าทรงเฝ้ารักษานะครับ ถ้าเป็นคนชอบธรรมเนี่ย เป็นคนในโหมดคนชอบธรรม เป็นคนที่แสวงหาพระเจ้าเนี่ย จะได้รับการเฝ้ารักษาได้รับการดูแลนะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าเราไม่ใช่คนที่จะปล่อยปละละเลยได้นะครับ แต่คนอธรรมเนี่ยไม่มีช้อยเลยครับ จะพินาศครับ จะพินาศดูดีๆ อันนี้จะพินาศนะครับ แล้วก็ฉบับ ธรรมดา หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง จะพินาศไปนะครับ ไม่มี option ครับ แต่ว่าสำหรับพวกคนชอบธรรม นะครับ จะได้รับการดูแล จะได้รับการเฝ้ารักษานะครับ พี่น้องครับวันนี้ เหมือนกับชวนชวนเลยนะครับว่า มาเป็นคนที่พระเจ้าเฝ้ารักษาดีไหมครับ เรามาเป็นคนชอบธรรมกันดีไหมครับ คือเรารู้ครับว่าเราเป็นไม่ได้ด้วยการแสดงของเราครับ ถ้าเราเป็นนักแสดงนะครับ เราแสดงให้เหมือนก็ไม่เหมือนนะครับ เราพยายามทำให้ได้ก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราทำได้อย่างเดียว การเป็นคนชอบธรรม สิ่งที่พวกเราทุกคนทำกันอยู่แล้วก็คือพยายามแสวงหาพระเจ้านะครับ แต่ว่ามีสิ่งที่ผมอยากจะ ผมผมคิดว่าเราบางคนอาจจะยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์นะครับ บางคนอาจจะฟังนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็เพื่อนๆส่งลิงก์กันมาให้นะครับ แล้วก็แปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมคุณพูดถึงเรื่องชอบธรรมอธรรม ชอบธรรมอธรรม ฉันก็พยายามจะทำดีอยู่แล้วนะครับ เราเป็นไม่ได้ครับ คนชอบธรรมเนี่ย เราเป็นได้อย่างเดียวโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ครับ คุณทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะมารู้จักพระเจ้านานแล้ว หรือยังไม่เคยรู้จัก ยังไม่เคยต้อนรับพระเยซูคริสต์ เราเป็นไม่ได้ด้วยตัวเราเองครับ เราจึงต้องเข้ามาอธิษฐาน เข้ามาอ่านพระคัมภีร์ เข้ามาเรียนรู้จากพระเจ้าวันต่อวัน และนี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะชวน ใครก็ตามนะครับ ที่มาฟังเป็นครั้งแรก และไม่เคยเปิดใจออกต้อนรับพระเยซูคริสต์ วันนี้เราจะเป็นคนชอบธรรมได้ด้วยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นเองครับ พระคัมภีร์เขียนอย่างนี้ครับ นี่เป็นคำพูดของ ผู้รับใช้พระเจ้า เป็นคำพูดที่ได้รับการดลใจมาจากพระเจ้าว่าเราทุกคนจะเป็นคนชอบธรรมได้โดยความเชื่อ แค่คุณเปิดใจออกและอธิษฐานตามผมนะครับ คุณจะได้รับความชอบธรรมนั้นเข้ามาด้วยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ เพียงแต่คุณบอกพระเจ้าอย่างนี้นะครับว่าพระเจ้า ฉันอยากได้รับความชอบธรรมนั้นจากพระเยซูคริสต์ ฉันยอมรับว่าฉันเป็นคนบาปและช่วยตัวเองไม่ได้ ไม่สามารถเป็นคนชอบธรรมได้ด้วยการประพฤติ แต่วันนี้ขอพึ่ง พระโลหิตของพระเยซู ที่จะเข้ามาอยู่ในใต้ร่มของพระองค์ เป็นคนชอบธรรมด้วยรับการล้างชำระ จากพระเยซูคริสต์ ฉันเชื่อว่าฉันเป็นคนบาปและฉันต้องการการช่วยเหลือนี้ จึงอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน ครับ ถ้าคุณอธิษฐานอย่างนี้นะครับ คุณได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตคุณแล้วครับ คุณจะต้องทำสิ่งที่ทำก็คือคุณเข้ามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับ คุณส่งข้อความเข้ามาบอกเรานะครับ เพื่อเราเองจะติดต่อคุณไป แนะนำวิธีการ คุณบอกกับเพื่อนคุณที่เป็นคนส่งลิงก์นี้ แนะนำคุณชวนคุณให้เข้ามาฟังนะครับ เพื่อพวกเราจะได้ช่วยกันประคับประคองครับ ตอนนี้คุณเป็นคนชอบธรรมเหมือนเบบี้ชอบธรรมครับ แล้วก็ยังต้องได้รับการเลี้ยงดูให้เติบโตขึ้นเป็น toddler ชอบธรรมครับ เพื่อจะโตขึ้นเป็นเด็กชอบธรรมครับ และตราบใดก็ตามที่คุณยังไม่ถึง สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยนะครับ เรายังปล่อยคุณไปไม่ได้ครับ คุณต้องใช้เวลาในการเรียนรู้อาจจะเป็น สิบเจ็ด เดือน นะครับ อาจจะเป็น สิบเจ็ด ปี หรือว่าจะเป็นเหมือนหลายคนใช้เวลาตลอดชีวิตในการเรียนรู้ เพื่อจะเติบโตขึ้นในพระเยซูคริสต์นะครับ หนุนใจคุณว่าที่จะเข้ามาเฝ้าเดี่ยว แล้วก็ติดต่อเราเข้ามานะครับ ได้หลายช่องทางเข้ามาร่วมกลุ่มซูม เข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เราเองจะได้เข้ามาร่วมอยู่ในครอบครัวเดียวกัน คือครอบครัวของพระเยซูคริสต์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ